เทศกาลปีใหม่นะคะกระเช้าของขวัญปีใหม่ก็ยังคงได้รับความนิยมค่ะซึ่งตอนนี้ทาง กรมการค้าภายในจังหวัดต่างๆนะคะก็ออกไปสุ่มตรวจคุณภาพสินค้าด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่การค้าภายในจังหวัดขอนแก่นค่ะพร้อมกับคณะรวมทั้งอาสาสมัครคุ้มครองและผู้บริโภคร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครขอนแก่นออกไปตรวจสอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ตามห้างสรรพสินค้าหลายแห่งในจังหวัดขอนแก่นเพื่อตรวจสินค้าในกระเช้าที่อาจจะจำหน่ายเกินราคาหรือว่าหมดอายุนะคะรวมถึงห้ามไม่ให้มีการ ใส่เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ในกระเช้าปีใหม่ด้วยโดยกิจกรรมดังกล่าวเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาและก็จะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
ครับเช่นเดียวกับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเภสัชกรหญิงวีรวรรณแตงแก้วผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 9 และนายแพทย์กฤษปานสุดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะทำงานตรวจสอบฉลากสินค้าควบคุมเข้าตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่วางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าครับโดยได้เน้นทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะข้อห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จัดไว้ในกระเช้าซึ่งจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 ซึ่งมีโทษจำคุก 6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ขณะที่ทางด้านจังหวัดมหาสารคามนะคะนายทวีพิมพ์เสนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนที่ต้องการหาซื้อของขวัญและกระเช้าของขวัญปีใหม่ให้ช่วยกันเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนปลอดเหล้าซึ่งผ่านการคัดสรรและก็มีความโดดเด่นและได้มาตรฐานจากทุกอำเภอนะคะสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์และกระเช้าผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนเป็นของขวัญปีใหม่ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามค่ะ